เรื่องเสื้อผ้าครับก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4นะที่ยังไงคนก็ต้องใช้มันเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่ได้แม้สภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็ตาม
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ ธุรกิจที่สามารถไปได้ตลอดเวลาไม่ว่าเศรษฐกิจนั้นจะโตหรือจะฟุบหนึ่งในปัจจัย 4 ของการบริการนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ และผมอยู่กับคุณกวิน กลองกระโทกครับ ท่านเป็นประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า CEO และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท ลอนดรี้ ยู จำกัดมหาชนเจ้าของแบรนด์ WashXpress นั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณกวินครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของอะไรฮะ Watch Express
Watch Express ครับ
นะครับเป็นเรื่องของการซักเสื้อผ้าถูกไหมฮะ
ใช่ครับเรื่องเสื้อผ้าครับก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4นะที่ยังไงคนก็ต้องใช้ต้องอันนี้อยู่เสมอเงี้ยมันเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่ได้แม้สภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็ตาม
ครับ ครับฮะ
ครับ
เขาบอกจริงนะทำอะไรที่เกี่ยวกับปัจจัย4เนี่ยธุรกิจมันจะไปได้ยาวๆ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวยังไงเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
กลับไปดูเริ่มต้นเลยครับว่าเริ่มต้นกับธุรกิจเนี่ยเพราะแนวคิดยังไงครับ
เริ่มต้นผู้ก่อตั้งมี4คนครับก็คือมี2คู่นะคู่ผมกับภรรยาแล้วก็เพื่อนมหาลัยอีกคนหนึ่งกับภรรยาเขา
อ๋อ อ่าฮะ อ่า
ก็เกิดจากการนั่งคุยกันแหละว่าเราจะ
อ่าฮะ
หาธุรกิจทำธุรกิจอะไรกันดี
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็มีโจทย์หลักๆอยู่2เรื่อง
ครับ
1คือธุรกิจอะไรที่ใช้คนน้อย
อือฮึ
ให้เครื่องจักรหรืออะไรที่ทำเงินให้เราได้ตลอด
อ๋อฮะฮะ
ส่วนเรื่องที่2คือถ้าเศรษฐกิจไม่ดีล่ะอะไรที่มันจะอยู่รอด
โอ
ในสภาวะนี้เริ่มจากเพื่อนผมก็คือที่บ้านเขาทำธุรกิจอสังหาก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ปล่อยให้เช่า
้ ครับ อือฮึ
ประมาณ800ห้อง
โอ้
แล้วเขาก็จะมีเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับที่ติดกล่องหยอดเหรียญประมาณ
อ่า
50-60 เครื่อง สิ่งที่เขาเจอคือ1รายได้ดีมาก
ครับ
คนมาใช้
อ๋อ
แต่ว่าปัญหาหลักที่เขาเจอคือเครื่องเนี้ยแป๊บเดียวก็พังแหละ
อ่าฮะ
เพราะว่าเครื่องซักผ้าพวกเนี้ย
อืม
มันถูกสร้างมาเพื่อให้สำหรับ Home Use
ใช้ในบ้าน
ใช้บ้านในบ้าน
อ่าฮะ
แต่พอมันถูกใช้งานเยอะๆมันก็เลย
อ่าฮะ ไปเร็วเลย
มีพังเร็ว
<laughs> ครับอืม
โจทย์แรกคือเขาก็หาเครื่องจักรอะไรที่มันทนทนหน่อย
อ่าฮะ
อยู่ได้นานๆไม่ต้อง maintenance เยอะ
ครับ
คนใช้เยอะๆก็ได้นะครับแล้วก็บังเอิญไปเจอแฟรนไชส์จากประเทศมาเลเซีย
อ่าฮะ อ๋อเป็นแฟรนไชส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของซักอบผ้านี่เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงฮะพอไปเจอแฟรนไชส์นั้น
ก็เขาก็ทดลองบินไปดูที่มาเลเซียเนี่ยเฮ้ย
อ๋อบินไปเลยอืมอืม
ใช่มันจะ work ไหมมันจะดีไหม
อ่าฮะ
พอไปดูเสร็จแล้วเขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าธุรกิจเนี้ย
อ่า
ที่มาเลเซีย
อ่า
เขามีเป็นพันกว่าสาขาแหละ
โอ้
ในสมัยเมื่อ9ปีที่แล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยถ้าประเทศไทยอ่ะ
อ่า
มันสามารถเอาโมเดลที่มาเลเซียทำมาทำที่ประเทศไทยได้นะ
อ่าฮะ
มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อ๋อ
เขาก็เลยเริ่มต้นทดลองช่วงแรกก็คือเป็นการซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศมาลองเปิด
อ๋อจาก มาเลเซียเนี่ยนะฮะอ๋อแล้วเป็นไงครับ
ครับ หลักลองเปิดคือถ้าปกติเราลองบางคนก็จะลองหนึ่งที่นะ
อ่าฮะ
แต่คือบ้านเพื่อนผมเนี่ยเขาก็จะเป็นประเภทที่ว่าถ้าลองอ่ะมันต้องลองหลายๆแบบเขาก็เลยซื้อทีละ5สาขาในทำเลที่
อืม
แตกต่างกัน
อืม
ชุมชนเก่าแก่
อ่าฮะ
ดั้งเดิมเนี่ยครับแล้วก็เป็นโซนที่เป็นอพาร์ตเมนต์
อืม อ่าฮะ
มีบ้านเดี่ยว
อืม
โซนนิคมอุตสาหกรรมนะครับเพื่อดูว่ามันมีตลาดหรือคนกลุ่มไหนที่มาใช้บริการ
ครับ อืม อ่าฮะ
บ้าง
เปิด5สาขาเลยใช่ไหมตอนนั้นคือทั้ง4คนก็ร่วมแรงร่วมใจกันซื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนั้นก็จะเป็นเริ่มต้นจากเพื่อนผมเปิดของเขาเองก่อน
อีกคู่หนึ่งก่อน อ๋อแต่เรายังไม่ได้เข้าไปเต็มตัว
ใช่ ครับใช่
อ่าครับ
ของผมก็ซื้อแฟรนไชส์เหมือนกันเจ้าเดียวกัน
ซื้อเหมือนกัน เลยฮะ
ครับผมก็จะไปเปิดโซนนักศึกษา
อ่าฮะ
มหาลัย
ทีนี้เป็นยังไงล่ะ
ช่วงแรกอ่ะลูกค้ารู้สึกกังวลไม่กล้ามาใช้บริการ
อ่าฮะ
เพราะมันใหม่สำหรับเขา เขาเคยแต่เห็นเครื่องซักผ้าที่เป็นฝาบนติดกล่องหยอดเหรียญนะ
ฝาบนอ่า อ่าฮะ
แต่พอเห็นเครื่องที่เป็นสแตนเลส
โอ้
สวยๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำร้านใหญ่ๆมีที่จอดรถ
โอ้โอ้ โอ้
เขาอะไม่กล้าเข้ามาใช้บริการ
เลอดูเหมือนมันไกลตัวนะ
ใช่คนเขากลัวอันนึงที่ผมเคยเจอ pain point เลยเขากลัวทำเครื่องพัง
คือ <laughs> สงสัยผ้าจะหนัก
ใช่ กลัวใช้ไม่เป็น
อ๋อ
ช่วงแรกก็เลยต้องแนะนำเยอะหน่อย
อ่าฮะ
พอเรามีการเข้าไปแนะนำพูดคุยกับลูกค้าเนี่ย
ครับ
เขาก็ค่อนข้าง happy
อ่า
แล้วก็กลับมาใช้ซ้ำแล้วก็บอกต่อชวนเพื่อนๆบ้านนะให้มาใช้บริการ
อ่า อ่า
ผลตอบรับดีมากครับ
ครับโอ้ถ้างั้นไม่ซื้อแฟรนไชส์ขยายต่อเลยละครับเพราะมันดีอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง pain point ครับ
อ๋อ
พอเราซื้อแฟรนไชส์มาทำอ่ะ
อ่า
เราก็เห็นว่าเฮ้ยรายได้มันโตขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
แล้วพอสักพักประมาณ6เดือน
อ่าฮะ
รายได้มันเริ่ม drop
เอ้าทำไมครับ
เริ่มลดลง
เหรอคนไม่ชอบแล้วเหรอหรือว่ากลับมากลัวอีก
ใช่ตอนแรกเราก็ไม่รู้เพราะว่า
เออ
คือเพื่อนผมเป็นเจ้าแรกนะที่ซื้อแฟรนไชส์เยอะๆกับทางเจ้าของแฟรนไชส์
อ๋อ
เขาก็ให้ทางแฟรนไชส์เป็นคนบริหารร้านให้ทั้งหมด
อ๋อ
ทั้งเรื่องทำความสะอาดเรื่องช่างซ่อมเครื่องเรื่อง
อืม
ลูกค้ามีปัญหา call center
อ่า
โท
อ่า
รไปเหมือนบอกปัญหาให้แก้ให้
ครับ
ปัญหาที่เจอคือ การเปิดร้านอะไม่ได้ยาก
ครับ
แต่สิ่งที่ยากคือการบริหารร้านหลังจากเปิดแล้ว
อันนี้
ทำยังไงให้ได้ ความสม่ำเสมอ ต่อเนื่องเนี่ยครับ
อ๋อ ซึ่งอันนี้เกิดปัญหาขึ้นกับเรา
ครับเกิดขึ้นกับเราเขาให้บริการแต่สิ่งที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับ part นี้
ให้บริการ อ่า อ่าฮะ
เขาให้ความสำคัญกับการขยายสาขา
สาขา
มากกว่า
มากกว่าโอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยลงทุนลงแรงไปแล้วอะใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ ครับก็ต้องยอมเหนื่อยเองครับก็คือต้องลงไปดูเอง
เลยฮะ ลงไปดูเอง
ครับ
อ๋อลงไปดูเองยังภายใต้แฟรนไชส์ของทางมาเลเซียอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับฮะแล้วลงไปดูเองแล้วเป็นยังไงบ้างครับแล้วแก้ยังไง
ก็ ต้องทำร้านให้สะอาด2ก็คือเรื่องช่างนะ
ช่างอ่า
ถ้าเครื่องเสีย
ครับ
เมื่อก่อนคือเครื่องเสียทิ้งไว้เป็นเดือนเลย รายได้เราก็หาย เพราะว่าลูกค้ามาก็ไม่ได้ใช้ถูกไหมครับเราก็เลยต้องเข้าไปซ่อม
ซ่อมเองเลย
เองเลยเราลองไปทำเองเสร็จรายได้จากที่มันเคย
อ่าฮะ
drop ลง
ครับ
มันก็กลับมา
อ่า
พอลูกค้ารู้แล้วว่าเฮ้ย
เออ
สิ่งที่เรามอบให้ลูกค้ามันดีขึ้นแล้วนะเขาก็ค่อยๆบอกต่อแล้วใช้แล้วเขาก็เริ่มกลับมา
ครับ อืม อ่า ครับยอดกลับมาดีแล้วลูกค้ากลับมา happy เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นต่อไป
ตอนนั้นเราก็มีเลยพูดคุยกับทางแฟรนไชส์เนี่ยว่าเราจะขยายต่อ
เออ
สิ่งหนึ่งที่บางทีแฟรนไชส์เรา support ส่วนหนึ่งนะดูแลจัดการร้าน แต่เขาก็ต้องมีคนส่วนกลางในการ support อีกหลาย ๆ เรื่องทั้งในเรื่องของช่าง
อ่า อืม
เรื่องของ call center
อ่าฮะ
สรุปคือทางแฟรนไชส์เขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ part นี้
อ๋อ
เพราะเขามองว่าการขยายสาขาเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็น priority หลักของเขามากกว่า
ของเขา อ๋อ
ครับ
ฮะ
เราก็เลยบอกว่าเออโอเค ถ้า
ครับ
เกิดแนวทางไม่ตรงกัน
อืม
เราทำเองนะ
ก็เลยไปถึงจุดทางแยกเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตอนนั้นประมาณปีอะไรครับ
ประมาณปี 61
ก็เลยกลายมาเป็น Watch Express ตั้งแต่วันนั้นเลยหรือเปล่า
Wash Express ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โจทย์แรกคือพวกเราสี่คนนั่งคุยกันว่า ถ้าเป็นพวกเรากันเอง
อ่า
เราอยากไปร้านแบบไหน ร้านต้องใหญ่นะ
ครับ
ถ้าเราเป็นลูกค้าไปซักผ้าถูกไหมครับ ถ้าเราเจอร้านซักผ้าที่ขนาดเล็กๆอ่ะ
อ่าฮะ
เราเข้าไปนั่งแล้วมีคนแบบถือตะกร้าเดินผ่านไปผ่านมา เราเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะ
อ่า
เราก็จะต้องเอี้ยวตัวหลบนู่นนี่นั่นมันรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ย
อืม ใช่อืม
อันเนี้ยมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำร้านให้กว้าง
อ๋ออ่าฮะครับ
ใช่ก็จะมีเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น
อืม
เรื่องที่จอดรถ คนสมัยเนี้ย
อ่า
เวลาซักทีเขาซักทีสองสามตะกร้า
โห
เพราะงั้นเขาจะถือไปไม่ได้
โอ้
ขับมอไซค์มาก็ไม่ได้ เพราะงั้นเขาจะขับรถยนต์มา
โอ้
ที่จอดรถก็ต้องมีเพียงพอสำหรับ
อ่า
ให้ลูกค้า
โจทย์อะไรต่อไป
โจทย์ต่อมาคือถ้าเรามาใช้บริการเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่มีเครื่องว่างเลย
อือฮะ
เราก็ไม่อยากกลับมาแหละหรือว่าเราต้องมีเครื่องซักผ้าให้เพียงพอ
อ่า
สำหรับลูกค้าในพื้นที่มาใช้บริการ 3 เรื่องนี้มันคือเรื่องความสะดวก
อือฮึ
นะ ความสะดวกเนี่ยผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ
อือฮึ ครับ
ที่ทำให้
อือฮึ
เราสามารถเติบโตในธุรกิจนี้ได้
ครับ
หนึ่งคือความสะดวก
อ่าฮะ
ที่บอกเมื่อกี้นะที่จอดกว้างเครื่องเยอะร้านใหญ่
อ่าฮะ
2คือความสะอาด
ครับ
คนน่ะให้ความสำคัญความสะอาดเยอะ
ใช่
ถูกไหมครับเพราะงั้นร้านเราก็ต้องสะอาด
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าร้านเราเรื่องความสะอาดอ่ะ
อืม
ดีเผลอๆอาจจะดีกว่าเครื่องที่บ้านด้วยซ้ำเพราะว่าเราทำความสะอาดทุกวัน
โอ้ โอ้
ก่อนซักผ้าเราก็มีการกรองน้ำ
อ่าฮะ
ก่อนซัก
อ่าฮะ
รวมถึงสะอาดบรรยากาศในร้าน
โอ้
ที่สะอาดด้วย
ครับ
3คือสบาย
สบาย
ลูกค้าต้องรู้สึกสบายใจที่มาใช้บริการ
อ่าฮะ ครับ
ร้านใหญ่มีพื้นที่นั่งรอเยอะ
คือเคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมฮะถามตรง
ผมไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ครับ
นี่คือธุรกิจแรกในชีวิตเลยวะ
ครับใช่ครับ
โอ้แล้วเพื่อนอีก3คนก็ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยเหมือนกัน
ก็
แต่ว่าอีกคนอาจจะมีอาภัพ
เพื่อนเขาจะเป็นธุรกิจที่บ้านที่ทำมาแต่ถ้าธุรกิจที่มา
อ่า ครับ อืม
เริ่มสร้างกันเองก็จะเป็นธุรกิจนี้ร่วมกัน
อ่า อันนี้แรกเลย
ครับ
โดยเฉพาะคุณกวินนี่ก็ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย
ครับใช่
ฟลุกไหมเนี่ย
ก็ อาจจะมีความโชคดี
<laughs> อาจจะมีความโชคดีอยู่ด้วย
ด้วยครับ ใช่ครับเขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลาละกัน
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
ฮะครับกลับมาดูตรงที่ว่าทำไมถึงคิดว่าถูกที่และถูกเวลากับธุรกิจเราที่เกิดขึ้นได้ขนาดนี้ครับทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ ครับ ก็ถูกที่คือ มันเขาเรียกไงทำเลที่เราทดลองเปิดนะเรามีเปิดหลายๆแบบ
อ่าฮะ อืม
มันรู้ว่าเปิดแล้วมันถูกทำเล
อ่า
ทำให้ลูกค้ามาใช้บริการ
อ่าฮะ
เห็นรายได้ที่ดีเงี้ยครับก็หนึ่งนะ
อืม อ่าฮะ
ถูกเวลาก็คือมันเป็น timing ที่ถ้าย้อนกลับไปเราไปเปิดเมื่อ15ปีที่แล้วอาจจะไม่
อืม
work
อ๋อใช่
มันเป็นช่วงที่พฤติกรรมคนเริ่มเปลี่ยน
อืม
มองหาอะไรที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเขามากขึ้น
ครับ อ่า อ๋อ
นะครับมันก็เลยเหมือนเป็น right timing ในการนั้น
เป็นถูกที่และถูกเวลา จนถึงปัจจุบันเรามีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
ณสิ้นปี67เรามี516สาขาครับประมาณ20จังหวัดครับ
20 จังหวัดซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวภาคกลางหรือว่ากรุงเทพใช่ไหมฮะ
ครับอยู่กรุงเทพปริมณฑลมีโซนตะวันออกโซนตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม อ่า อ่าฮะ
ภาคกลางเนี่ยครับ
ภาคกลางด้วย500กว่าสาขา
ครับ
ไปด้วยแฟรนไชส์หรือไปด้วยตัวเอง
ไปด้วยตัวเองครับ
มันต้องมหาศาลกับค่าใช้จ่ายหรือการลงทุนเยอะเลยนะครับทำไมไม่เป็นแฟรนไชส์อ่ะเพราะว่าการขยายแฟรนไชส์นี่มันเร็วแล้วจำนวนมันควรจะเป็นแฟรนไชส์ด้วยซ้ำแต่ไม่เลือกแฟรนไชส์
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็กลับไปโจทย์แรกที่เราคุยกันนะว่าเราอยากทำร้านที่เป็นเราเราก็มาใช้บริการ
อ๋อ อ๋อ
เพราะงั้นสิ่งสำคัญคือมาตรฐาน
ครับ
เราอยากไปร้านที่คุณไปสาขาไหนของ WashXpress อ่ะ
อ่าฮะ
คุณก็ได้รับมาตรฐานเหมือนกัน
อ๋อฮะฮะ
นะครับใช่ครับซึ่งธุรกิจเนี่ยพอมันเป็นแฟรนไชส์มันก็จะมีความยากคนละแบบนะ
อืม อืมอืม
เราก็เลยมองว่าถ้าเราจะสเกลแล้วเราให้อย่างยั่งยืนอ่ะ
ฮะ อ่าฮะ
เราก็เลยเลือกการขยายสาขาของตัวเอง
ด้วยตัวเอง
ครับ
500กว่าสาขานี่ภายในกี่ปีครับ
ภายใน6ปีกว่าๆครับ
6 ปีกว่าๆก็นั่นแหละก็ช่วงๆกำลังจะเริ่มโควิดกันตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะเพราะโควิดมาถูกล็อกดาวน์นู่นนี่นั่นอะไรก็ทำไม่ได้นะฮะแต่เรายังไปในการขยายสาขาได้ขนาดนี้
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ เพราะว่าต้องบอกตามตรงช่วงโควิดอ่ะธุรกิจซักผ้าก็ไม่ได้กระทบมาก
จริงเหรอ
ต้องบอกงี้ครับ
โอ้ดูจากอะไร
เพราะว่า ดูจากรายได้สาขานะลูกค้ามาใช้บริการเขายัง happy ที่มีร้านนี้อย่างช่วงโควิดอ่ะก็จะมีเจอว่าแบบคนบอกว่าเชื้อโรคนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
เลอ เออ โอ้ ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นมันก็จะมีบอกว่าถ้าเราสามารถ จากซักผ้าเนี่ยถ้าเรามีการอบผ้าฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิมากกว่า50
อืม
กว่าองศาเนี่ยก็จะช่วย
อืม
ป้องกันตัวนี้ได้ครับคนก็หันมาใช้บริการเนี่ยเยอะขึ้น
ป้องกันโรคได้อ่า อ๋อมิน่าล่ะ
ครับ
ตอนแรกคนกลัวนะฮะเรื่องเสื้อผ้านี่ยังต้องแยกซักกันเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะกล้าไปซักที่ร้านแบบซักผ้าอย่างนี้หรือเปล่าแต่กลับเป็นจุดขายของเราที่ว่าเรามีการอบผ้า
ครับ ครับ
ด้วยความร้อนสูงเข้าไปด้วย
ครับ
เลยทำให้แม้แต่วิกฤตที่ว่าหนักที่สุดจริงๆของโลกเลยนะไม่ใช่ของประเทศไทยนะ
ครับ
เรายังโตได้ด้วย
ครับ
ที่สุดเนี่ยเราก็มาเจอสภาพเศรษฐกิจที่แย่ๆในปัจจุบันอย่างเงี้ยนะห่วงไหมครับว่าจะกระทบธุรกิจเราในแง่ของพฤติกรรมผู้บริโภค
ก็ ผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมอนิเตอร์ต่อเนื่อง
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่เราบอกว่าเราเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย พอเรามองว่าไม่ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดียังไง
อ่าฮะ
มันการซักผ้าก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่
อ๋อ
ยังไงคนก็ใช้บริการอยู่
ครับ
เนี่ยครับเพราะงั้นคือเราก็ยังมองเห็นภาพ
อืม
มองเห็นโอกาสในการเติบโตอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะแย่จะยังไงไม่กระทบเรา
ครับไม่กระทบครับ
ไม่กระทบด้วย
ครับ
และถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีอีก
ครับ
ยิ่งยังไงฮะ
ถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีก็มันจะเป็นอะไรที่พอเศรษฐกิจดีคนก็พร้อม
อ่า
spend กับอะไรที่เพิ่มความสะดวกสบายให้เขานะ
อ่า อ๋อ
ซึ่งการซักผ้า
อืม
ร้านสะดวกซักอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สามารถประหยัดเวลา
ครับ อืม
ได้ด้วย เนี่ยครับ
อ๋อแล้วมีบริการอย่างอื่นด้วยไหมครับนอกจากซัก
ก็ จากอันนี้ก็เริ่มจาก pain เหมือนกันนะเมื่อก่อนเป็น
เอาจริงป่ะ
self-service
เออ
อ่ะเราพวกผมเนี่ยแหละก็ไปใช้บริการที่ร้านเองเปิดร้านเองแล้วก็ใช้เองนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอไปใช้เสร็จเราก็ ไปซัก25นาทีก็ต้องนั่งรอเล่นมือถือ
อ๋อ
อบอีก25นาทีก็ต้องนั่งเล่นมือถือ
อ๋อฮะ
อบเสร็จต้องมานั่งพับผ้าอีก
มา
เพราะว่าถ้าพออบเสร็จครับถ้าเราไม่พับผ้าเลย
อ่า
ผ้ามันจะยับ
อ๋อ
มันต้องกลับไปรีด
อ๋อ
เราก็เลยต้องพับผ้าอีก
อ๋อ
ผมก็เลยรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ช่วยให้มันง่ายขึ้นไหม เราก็เลยมีพนักงาน
อ๋อ
คอยบริการซักอบพับให้ลูกค้า
ซักอบพับ
ครับ
โอ้โหครบเป็นเสร็จเลย
ครับ
ขาดรีดอย่างเดียว
ครับกำลังอยู่ในแผนค่ะ
อ๋อมีแผนจะรีดด้วยนะฮะอ๋อแต่แสดงว่าขณะนี้ร้านเราปัจจุบันโดย
ครับ
basic ทุกสาขาเลยนะฮะซักอบพับ
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านเรา
ก็จะมีครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งเป็นยังเป็น
อ่า
self-service อยู่อีกครึ่งหนึ่งมีเป็นบริการเพิ่มบริการซักอบพับ
อ่าฮะ ครบวงจร
ครบวงจร
เคยมีไหมครับเราแบบจับสถิติกันเลยช่วงไหนแบบเรียกว่า peak hour เลยอะคนมากันเยอะแต่ว่ายังไงก็ได้ซักไม่แบบไม่มีรอเป็นยังไงบ้างฮะอืม
ครับ ครับ มีครับก็โดยปกตินะช่วง
เลย
peak hour ของธุรกิจเนี้ยก็จะเป็น วันธรรมดาก็จะเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงานที่คนไปใช้กันเยอะๆ
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
ครับกับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อืมฮึ
อย่างเงี้ยที่คนไปใช้บริการเยอะๆคือเนื่องจากว่า
อ่าฮะ
พอเรามีสาขาเยอะครับเรามี
ครับ
Data นะในการมอนิเตอร์ได้ว่าเครื่องไหนใช้งานอยู่
อ่า อ่า
ว่างไม่ว่างเป็นยังไงบ้างครับเราก็เลยมามีทำสถิติว่าเฮ้ยแต่ละสาขาควรมีจำนวนเครื่องเท่าไหร่
อ่าฮะ อ่าฮะ
เครื่องเพียงพอสำหรับลูกค้าใช้บริการ
หรือไม่
ครับ
โอ้มันแสดงว่าถ้าจะดูกันใน1วันเนี่ยนะครับก็คือหลังเลิกงานเนี่ยโห
ใช่
peak hour แน่ๆเลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่
แล้วในช่วงระหว่างวันล่ะครับที่ร้านอาจจะไม่มีคนใช้บริการมากอย่างที่คิดเราทำยังไงครับตรงนั้น
ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งที่พอมีบริการซักอบพับถูกไหมครับ
ครับ
พนักงานเราก็จะทำช่วงกลางวัน
อ่า
ที่ลูกค้า capacity เครื่องมีเหลือ
ครับ
เขาก็จะทำตัวนี้เนี่ยครับในช่วงที่เครื่องว่าง
อืม อื ม ครับฮะ
ค่ะ
ร้านส่วนใหญ่ของเรา500กว่าสาขาเนี่ยนะฮะเราไปในที่ทางของเราเองหรือว่าเรามีลักษณะของการเข้าตามห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้า
ครับ ครับ เรามีโมเดลหลักๆคือเราเป็นร้าน stand alone นะครับ
อ๋อ
เราก็จะไปเช่าที่ดินเปล่าที่อยู่ในชุมชนนะ
ครับ
แล้วก็สร้างร้านขึ้นมาก็จะมีอีกโมเดลที่เปิดในปั๊มน้ำมันหรือเปิดคู่กับร้านสะดวกซื้อ
อืมอืม อืม
หรือ community mall ต่างๆก็จะมีอีก
อืม ฮะ
อันหนึ่งที่ไปเหมือนกัน
ครับงั้นถ้าเรามองไปแบบระยะกลางระยะไกลๆเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีแบบผลักดันไปในทิศทางไหนให้มากกว่านี้ครับอืม
ค่ะ ค่ะ ก็แน่นอนอย่างที่บอกนะว่าปัจจุบันเรามี500 สาขา500 กว่าสาขาบน20จังหวัด
ครับอืม อืม อ่าฮะ
เรายังมีโอกาสในการขยายครอบคลุมทั่วประเทศ
ครับ
ไปได้อีกต่อมาก็คือว่าทำอะไรที่มันแก้ pain point ของคนไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างเนี่ยเมื่อก่อนเรามี
อ่าฮะเช่น
self-service ตอนนี้เรามีซักอบพับ
อ่าฮะ อืม
ถูกไหมครับเดี๋ยวจะกำลังทดลองบริการรีดผ้า
อ่าฮะ
ต่อไปลูกค้าอาจจะมีบางส่วนที่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วมีคนมารับส่งผ้าให้
อ่า อ๋อเป็นบริการรับส่ง
เนี่ยฮะ ค่ะ
อีกต่างหาก
อีกต่างหากครับ
อันนี้ก็เป็น step ในการก้าวต่อๆไป
ครับ
นะครับฮะ
ใช่ครับ
โอ้เหลือเชื่อนะ
ครับ
นี่อายุก็ยังไม่เยอะเลยนะเนี่ย
ครับ
มาถึงขนาดนี้ได้นี่ภายใน
ครับ
6-7 ปีและเป็นช่วงที่รู้อยู่ว่ามันมีวิกฤตทั้งระดับโลกระดับในประเทศ
ครับ
แต่ว่าด้วยบริการของเราเนี่ยมันตอบโจทย์กับความเป็นปัจจัย4ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ถ้ากลับไปวันนั้น4คนนี้ไม่ได้เจอกันเนี่ยจะเกิดธุรกิจนี้ไหม
ผมว่าถ้าไม่ทำกัน4คนอาจจะไม่เกิดธุรกิจนี้ขึ้นมา4คนน่ะมีความเก่งและความถนัดกันคนละเรื่อง
โอ้เหรอ
และเสริมกันเนี่ยครับ
อ่าฮะเช่นอะไรครับลองบอกนิดนึง
เช่นอย่าง เพื่อนผมคนหนึ่งก็ถนัดเรื่องของงานระบบ
อืม
งานช่าง engineer ทั้งหมด
โอ้
เขาเก่งมากอีก2คนก็เป็นภรรยาของผมกับเพื่อนนะก็จบการโรงแรมทั้งคู่เขาก็จะเป็นคนที่ละเอียด
ครับ อ่าฮะ โอ้ อ่า
ใส่ใจเรื่องลูกค้ามาตรฐานความสะอาด
อ่าฮะ แล้วคุณกวินเอง
ส่วนผมก็ก่อนหน้ามาทำธุรกิจเนี่ยผมทำงานบริษัทเป็น ไม่แน่ใจรู้จักนักคณิตศาสตร์ประกันภัย
อ๋อ
ครับ
คิดคำนวณตัวเลขใช่ไหมฮะสำหรับคนที่จะต้องการซื้อกรมธรรม์
ใช่ครับ ใช่ ก็เลยได้รู้เรื่อง business model เรื่องเข้าใจภาพตัวเลขความเสี่ยงต่างๆครับก็จะมาช่วยเสริมใน
ครับ
part นี้
ฮะ
เนี่ยครับ
อู้ลงตัวมากเลยนะ
ลงตัว
เป็นสูตรเคมีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะ <laughs> ที่แบบว่ามีคนรู้เรื่องช่างมีคนรู้เรื่องในวงการโรงแรมความละเอียดสะอาดเรียบร้อยการดูแลเรื่องของรายละเอียดต่างๆแล้วก็มาถึงนักคณิตศาสตร์
ครับ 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 ครับ
ก็เลยเกิด WashXpress นี้ขึ้นมานะครับเป็นครั้งแรกด้วยที่คุณกวินทำธุรกิจครั้งแรกในชีวิตด้วย
ครับ ครับ
ถามตรงๆเลยกลัวไหม
ก็
หรือไม่มีความกลัวเลย
ความกลัวมีครับยังไงเราทำธุรกิจนะเราต้องมีความกลัวแต่สิ่งที่เราทำคือเรามองว่าโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงอะไรบ้าง
อ่า
แล้วเราพยายามป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
อ่า
นะครับเพื่อที่ว่าเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าถ้ามันเกิดอะไรเราจะรับมือยังไงกับมันเนี่ยครับ
อ่า ฮะ
มันก็เป็นการที่เราต้อง บริหารตัวเนี้ยความเสี่ยงไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเรานอกจากจะขยายต่อไปแล้วก็คงจะต้องใช้ทุนเยอะแยะมากมาย
ครับ
เป้าหมายเราต่อไปก็คือต้องการอยากจะเข้าไประดมทุนด้วยนะครับ
ครับ
ฮะคิดว่าคร่าวๆประมาณช่วงไหนครับ
ใช่ครับ ก็ ช่วงก็พอดีเราเพิ่ง submit filing ไปช่วงเดือนเมษายนนะตอนช่วงนี้ก็อยู่ใน process
ครับ
ระหว่างกลตตรวจกระดาษทำการอยู่เนี่ยครับก็อาจจะต้องรอ
อ่าฮะ นิดหนึ่ง
ติดตาม
ครับถ้าไฟเขียวมาก็พร้อมจะเป็นสมาชิกใหม่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเลยนะฮะ
ต่อครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ บอกให้กับคนที่เขาอยากจะทำธุรกิจเหมือนกันนะ
ครับ
แต่เขาก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะฮะเขาอาจจะไม่มีสูตรสำเร็จลงตัวอย่างนี้เลยแต่เขาก็อยากทำธุรกิจคุณกวินจะแนะนำยังไงฮะ
ครับ ก็ผมว่าถ้าทำอะไรอะเราต้อง ศึกษามันจริงๆครับต้องให้เวลากับมัน คือมันจะไม่ใช่การทำธุรกิจมันไม่ใช่งานพาร์ทไทม์ที่ใครก็ทำได้นะมันเหมือนเป็นว่างานที่เราต้องทุ่มเวลาทุ่ม แรงกายแรงใจเข้าไปทำแล้วก็ปรับตัวแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ใช่ผมว่าสิ่งที่บอกก็คือความตั้งใจและความทุ่มเท
อ่าฮะ
ลงมือทำเนี่ยครับ